จะให้ท่านนั่งพักก่อนสักครู่นะคะ ก่อนจะเข้าพิธีเปิดค่ะ ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอนันต์เพียรกอบผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีประธานในพิธี ขึ้นรับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงานขอเรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญ คุณครูธนวัฒน์พิมพ์โคตรหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กระผมนายธนวัฒน์พิมพ์โคตรหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ในนามตัวแทนคณะกรรมการจัดงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2557 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้ เนื่องในวันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี รัฐบาลได้กำหนดให้เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ สถาบันการศึกษาทุกระดับได้ดำเนินการจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ขึ้น เพื่อเทิดพระเกียรติแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และเพื่อเป็นการกระตุ้นการเรียนรู้ และการแสดงความสามารถทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียน อีกทั้งเป็นการส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง จากการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนโนนสูงศรีธานี จึงได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2557 ในวันที่ 18 สิงหาคม 2557 ภายใต้ชื่องาน วิทย์คณิตก้าวไกล ดำรงความเป็นไทย สู่ประชาคมอาเซียน โดยได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ 2. กิจกรรมการประกวดแฟนซีรีไซเคิล 3. กิจกรรมการแข่งขันจรวดขวดน้ำ 4. การแสดงโครงงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 5. การแข่งขันหุ่นยนต์ทำมือ 6. การตอบปัญหาอาเซียน 7. การตอบปัญหาทางคณิตศาสตร์ 8. กิจกรรมนิทรรศการจาก 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และ การรับบริจาคโลหิตจากโรงพยาบาลโนนสูง ในการจัดกิจกรรมต่างๆได้รับความร่วมมือจากคณะครูและนักเรียนเป็นอย่างดี บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2557 ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนจุ้ยหัววิทยา ท่านรองผู้อำนวยการท่านผู้ช่วยรอง คณะครู แล้วก็เพื่อนสมาชิกเพื่อนบ้านจากประเทศต่างๆ ที่เห็นมาก็มี ลาว อินโดนีเซีย จะออกไปในทางลาวซะมาก อีกหลายๆประเทศนะประเทศไทยนะครับ ทุกท่านครับ แล้วก็ตลอดทั้งคณะกรรมการ จัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2557 ทุกท่าน ตลอดทั้งนักเรียนทุกคนข้าพเจ้ารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมสัปดาห์ วิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2557 ในครั้งนี้ ขอแสดงความชื่นชมยินดีต่อคณะกรรมการ จัดกิจกรรม สัปดาห์วิทยาศาสตร์ที่ได้จัด กิจกรรมในครั้งนี้จากการกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้ง 4 กลุ่มสาระและคณะครูทุกท่าน ได้เล็งเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมาก ด้วยในปัจจุบันมีเหตุการณ์ ต่างๆเกิดขึ้นบนโลกของเราอย่างมากมาย และมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่นักเรียนทุกคน ควรได้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน สิ่งสำคัญที่สุดในการฝึกให้นักเรียนได้รู้เท่าทันเหตุการณ์ต่างๆนั้นก็คือนักเรียนต้องมีนิสัยนักวิทยาศาสตร์ รู้จักสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว ศึกษาค้นคว้าอย่างมีเหตุผล อีกทั้งต้องรู้จักการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย นอกจากนี้ยังต้องได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆด้วยตนเองจึงจะทำให้เกิดความรู้ ความชำนาญซึ่งการจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมความรู้ความสามารถและการแสดงออกทางด้าน วิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณทุกท่าน ที่มีส่วนร่วม ในการจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ทราบว่ามีหน่วยงานหลายท่านนะครับทางโรงพยาบาล โนนสูงทางศูนย์เนื้อเยื่อแล้วก็ หน่วยงานนะครับขอบคุณทางโรงเรียน จุ้ยหัววิทยานะครับท่านผู้อำนวยการท่านมาเองเลยขอบคุณโรงเรียน อื่นๆที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ในครั้งนี้ ขอให้การจัดกิจกรรม สัปดาห์วิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยดีและบรรลุวัตถุประสงค์ ทุกประการและก็ขอให้นักเรียนทุกคนได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและประเทศชาติตลอดไปบัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วข้าพเจ้าขอเปิดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2557 ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการค่ะ วันนี้คณะครูหลายๆท่านนะคะให้ความร่วมมือในการกล่าวรายงานทราบเป็นอย่างดีนะคะเสียเวลามากเลยนะคะ เมื่อเช้าก็เจอเด็กถามว่าคุณครูทำชุดอะไรนะคะชุดลาวนะคะ เห็นว่ามันลาวตรงไหน แต่ตอนนี้ผอ.กำลังท่านผู้อำนวยการกำลังลองเล่นเกมสัปดาห์วิทยาศาสตร์อยู่นะคะ อันนี้เป็นการสาธิตนะคะวอร์มเฉยๆนะคะ เป็นการเปิดงานนะคะ อันนี้เป็นการสาธิตฝึกเรื่องยิ้มน้อยนะคะ เรียนเชิญสสนะคะ
จริงๆแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อวานอาจารย์สาโรจน์ทำ3รอบไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวฉุดให้ ม่านกันแสงของเลเซอร์นี่หลุดลงนะครับแล้วเลเซอร์จะยิงใส่ลูกโป่งแตกเรียงปุ๊บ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 เมื่อวานทดสอบ3ครั้งเมื่อเช้าอีกรอบหนึ่ง ครับแต่ รอบนี้นะ
แสง
เดี๋ยวอาจารย์สาโรจน์ต้องคุยกับผมเป็นการส่วนตัว
เลเซอร์มันร้อนที่ไหน อะไร
ขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับการเปิดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะครับ
มันร้อนไหมเนี่ย แสงมันตกแล้วมันจะร้อนไหมนะ
ใช่ใช่เมื่อวานนี้3รอบเจอฝนรอบเดียวเลเซอร์หายเงียบเลย ยิงตรงอาจารย์สาโรจน์ยิงตรง
อาจารย์ไม่จะแตก
อาจารย์สาโรจน์ต้องคุยกับผมเป็นการส่วนตัวนะครับ ผมโทรมาถามเมื่อวานอีก18ครั้งนะครับประสบผลสำเร็จ3รอบรวดเมื่อเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ปีหน้าครับจะอลังการกว่านี้นะครับปีนี้รอให้ลูกโป่งพวกนี้ระเบิดปีหน้าครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ขอบคุณทีมงานที่ใช้เอฟเฟกต์อย่างน่าเกรงขามนะครับลำดับต่อไปเป็นการแสดง